เจ้าพระคุณสมเด็จโตบอกว่า ท่านจะสร้างพระชุดนี้ไว้แจกแก่เจ้านายชั้นสูงหรือเชื้อพระวงศ์ ในวันที่ท่านได้รับสมณศักดิ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์ ต้องทำกันเป็นพิเศษหน่อย เมื่อท่านโตได้สมณศักดิ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด ก็ได้นำพระชุดเบญจภาคีที่สร้างเตรียมไว้ หลังกลับจากไปเยี่ยมญาติที่กำแพงเพชร มาแจกในงานฉลองสมณศักดิ์ที่วัดระฆัง โดยสร้างตามสูตรพระซุ้มกอกำแพงเพชร ดังจะเห็นได้ว่าพระสมเด็จจะมีลักษณะโค้งมนเหมือนกับพระซุ้มกอ เพราะว่าพระซุ้มกอกำแพงเพชรเป็นต้นแบบของพระสมเด็จวัดระฆัง ปู่คำได้บอกว่า ต่อไปพระชุดเบญจภาคีนี้ อย่าว่าแต่จะหาไว้บูชาเลย หาดูก็ยังยาก ทุกพิมพ์คนสะแสวงหากันมาก